สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ลงหน้าเวียน ยกอก อึ๊บ
ชัยจินดานะครับท่านผบ.ตร.ให้มาเยี่ยมเยียน กำลังพลในพื้นที่และก็หน่วยข้างเคียงนะครับ ท่านก็ฝากขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับเจ้าที่ทุกหน่วยเลยที่เสียสละในการที่จะ ดูแลพี่น้องตรวจด้วยตนเอง นะครับ ก็ถือว่าประเทศไทยนั้นเราได้รับ การยอมรับจากนานาชาตินะ state quarantine คือการถูกกักตัว 14 วัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ถือว่าเราเนี่ยค่อนข้างทางท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านรับผิดชอบในเรื่องแห่งชาติเนี่ย กับท่านผบ.นะครับแล้วผบ.เหล่าทัพแล้วก็ทางหมัด ไอ้ตรงนี้เปิดนานแล้ว โอ้โห ปิดหน้ากากก็จำที่กินไม่ได้เลย เที่ยวก็พอ ไปไม่เป็นตัวแทน เรื่องแม่นเอาประเทศเอา อันนี้ก็แสดงถึงว่าบ้านเราเนี่ยปลอดเชื้อแต่เราก็จะประมาทไม่ได้เพราะนั้นเราก็ต้องป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง และยิ่งตอนนี้เรามีการยกเลิกเคอร์ฟิวนะครับมีการผ่อนคลาย นะครับหลายๆอย่างนะครับก็อาจจะทำให้ ธุรกิจนั้นมีการเปิดพอเปิดก็ต้องการแรงงานเพราะในขณะนี้ตามแนวชายแดนเนี่ยเรายังไม่มีการเปิดด่าน เรายังไม่อนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามานะครับยกเว้นทางการทูตหรือทางการค้าเท่านั้น นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีพวกรับ หลบหนีเข้าเมือง หรืออาจจะมีพวกแก๊งที่มารับจ้างขนคนเข้าเมือง นะครับซึ่งขณะนี้ผมได้สั่งการไปแล้วตม.ทั่วประเทศนะครับให้กำชับกวดขันร่วมกับตำรวจท้องที่ร่วมกับทางเจ้าที่ทหารและฝ่ายปกครอง เพื่อป้องกันไม่ให้คนต่างด้าวนำเชื้อเข้ามาแพร่ระบาดในเมืองไทยครับ
បាទសុខសប្បាយครับผมสบายดีครับ
แล้วที่ทางกัมพูชานี่ติด โควิดเยอะไหมครับ
อาจจะไม่มีครับแต่มีส่วนน้อย
ก็ต้องร่วมมือกันเนาะเพราะว่าเวลามันติดแล้วมันก็กระทบทุกฝ่าย
បាទអញ្ចឹង
สำคัญครับเพราะว่าเราเป็นด่านแรกที่เราใช้เราเตรียมการก่อนที่จะมีการระบาดของโรคโควิดนะครับจะทำร่างประกาศฉบับนี้นะฮะ